คนงานก็จะ ออกเอาไว้อย่างนี้นะครับไว้รอลูกค้านะครับ ลูกค้ามาซื้อนะครับออกไปต่างจังหวัดนะครับ
ได้ค่ะ
นี่จะออกไว้แบบนี้นะครับ
เร็วจำไม่ได้นะเอากระดาษไปแปะมา
<laughs>
ไม่จำใส่แม่งเมื่อกี้ลืมเก็บให้พี่ก๊อฟโอ้ก๊อฟมาพอดีตักให้ต้องตักเอง
ตัวใหญ่เขาคัดไว้ต่างหากนะครับ
มาน้องมาเก็บของให้ค่ะ ไอ้หนู เร็วเมีย2 20ไปน้องก๊อฟ เดี๋ยวตัก
ให้คนงานเอากรงออกนะครับ เอากรงเอาก้อออกนะครับ ก็จะได้เอาลงไปแล้วก็จะวิทน้ำอีกทีนะครับ กุ้งยังอยู่ในน้ำอยู่นะครับ เนี่ย นี่ ผมก็อยู่บนท่ออยู่นะครับ ก็เป็นท่อแบบนี้นะครับ เดิน ไปทวนอีกทีนะครับทวนไปก้นบ่อนู่นเนาะครับตูดท่อไกลๆนู่นครับ ชุดนี้ผมลงทุนไม่เยอะนะครับทุก FT ทุกท่านนะครับเพราะว่า น้ำผมก็ตีน้อยนะครับ น้ำผมก็ตีน้อยเนาะผมไม่ได้ตีน้ำเยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ ลดต้นทุนมาทุกอย่างนะครับผมลดมาทุกอย่างทำให้กระทั่งอาหารด้วยนะครับ คนงานกำลังเก็บไกลๆ เก็บก้นบ่อมาเรื่อยๆนะครับ ก็เริ่มสรุปแล้ว เดี๋ยวจะรับแป๊บนึง อ่ะโอเค เฮียจับกุ้งกรอบมาที่ผมจะถ่ายรูป สองมือนะ <laughs> อ่ะครับก็ทำหน้าปกนะครับ โอเคแจ๋วสุดยอด ไม่เยอะนะครับแต่ว่าตัวใหญ่เนาะประมาณนี้นะครับ ชุดนี้ผมก็ลงทุนน้อยครับน้ำก็ไม่ค่อยตีนะครับอาหารก็ให้น้อยนะครับ ลดต้นทุนไปทุกอย่างวันนี้ ค่าไฟเคยเดือนละ 4,000 ก็เหลือเดือนละ 1,900 2,000 นะครับประมาณนี้นะครับอาหารผมก็ลดนะครับ ไม่ได้ให้เต็มเต็มเหมือนเมื่อก่อนเนาะแล้วก็ไม่ได้ตีน้ำเยอะ
พ่อตานี่ไม่เคยหยุดนะพ่อตานี่ไม่เคยหยุดแล้วก็ว่าพ่อตาก็ไปไหนวะไม่มองไม่เห็นเลย
คนงานก็เก็บอวนไปเรื่อยๆนะครับ
กับลูก
ล้างตัวนะล้างตัวเก็บอวน บนรถก็คลุมผ้านะครับ กุ้งสัก300 โลได้ประมาณนี้นะครับ300 โลเศษๆได้ดูเขาจะถึง300 โลไหม ตัวโตสวยนะครับ ไอตัวเล็กมา ไอหมี หมีก็หมีก็หมีไอหมี หมีมาไม่ทันแล้วลูกเขาขึ้นมาแล้วลูก โอ้มาดูเลยมาดูช่วยมดแดงเหรอฮะโอ้โหมาดูช่วยมดแดงแล้วเนี่ย มดแดงอย่าพากันลงน้ำนะลูกฮะ อย่าพากันลงน้ำนะ อย่าพากันลงน้ำนะเราอ่ะสองตัวเนี่ย เออนั่นแหละ ตามไปที่แพนะครับสักแป๊บหนึ่งนะครับ จ่ายตังคนงานก่อนเนาะนะครับ คนงานก็น่าจะคิดสัก ประมาณ 2,000 กว่าบาทประมาณนี้นะครับ นั่งล้างตัวกันอยู่ กลางวันก็ดีนะครับไม่ต้องใช้ไฟนะครับทุกทีจะจับช่วงกลางคืนเนาะมันก็ทุลักทุเลนะครับนี่เป็นกลางวันนะครับเดี๋ยวไปดูที่แพกันเลยเนาะ มาโน่นนะครับทั้งบ่อผมมีนกกระยางตัวเดียว นู่นนกกระยางเห็นไหมครับขาวๆนู่นเนาะนู่นตัวเดียวนะเดินอยู่นั่นนะครับ
กลับบ้านนู้นบ้างไหม
ทางบ่อมีนกกระยางตัวเดียว
กลับเลยเหรอ
คนงานคิดค่าแรงไป 1,700 คนนะครับ
กลับเลยบ้านหายไปไหนแล้วบ้าง
เรียบร้อยกลางวัน
ตังค์ในบ้าน
พื้นไม่เน่านะครับให้ FC ดูทุกท่านนะครับพื้นไม่เน่านะครับนี่ พื้นจะเป็นสีขาวๆนะครับ เรียบร้อย ที่บ้านผมก็เอากุ้งไว้กินนิดหน่อยนะครับเนี่ย ก็เหลือเอาไปให้ครูกับ เพื่อนเนาะนะครับ ก็ไปกับผมเลยเนาะครับ อันนี้โลครึ่งนะครับอันนี้โลครึ่งเนาะเอาไปให้ครูสอนทำ YouTube นะครับ อันนี้ก็เอาไปให้เพื่อนกันที่ ผมเอารถเขายืมรถเขามาวิ่งปาล์มนะครับแล้วก็ เป็นเพื่อนกันนะครับเอาให้กุ้งไปย่างกินบ้างนิดหน่อยก็ไปกับผมเลยเนาะนะครับ ไปที่แพเลยนะครับเดี๋ยวไปดูที่แพกันสักนิดหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปทันเขาคัดไหมนะครับ ไปดูดิว่าจะทันเขาคัดไหมนะครับ เบรกมือลง ไปกับผมเลยนะครับประมาณ15 กิโลประมาณนี้นะครับ ไปที่แพเลยนะครับไปดูที่แพกันเลยนะครับ ดูดิว่าจะได้สักกี่โลเนาะ นะครับจะได้สักกี่ตัวบางทีนะครับเนาะว่าเป็นกิโลก็คือ <laughs> แก้เขินนะครับนะครับเอาว่าเป็นตัวกันแล้วกันเนาะว่าได้สักกี่ตัวนะครับได้กี่โลเนาะประมาณนี้นะครับ ก็เลี้ยงผมจริงๆผมเลี้ยงกุ้งมานมนานนะครับเลี้ยงกุ้งกำกามนี่นะครับมาชุดนี้ผม save มากนะครับบอกเลยว่าผม save จริงๆนะครับ ค่าไฟผมเคยเสีย 4,200 4,100 ก็เหลือแค่ 1,800 1,900 ประมาณนี้นะครับก็ครึ่งหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับก็ อาหารเคยเหวี่ยง2 มื้อก็ให้มื้อเดียวนะครับเอาแค่ว่าให้มันไม่อดก็พอนะครับประมาณนี้นะครับ เมื่อราคากุ้งมันไม่สูงมากแล้วก็ อาหารเขาไม่ยอมลดนะครับก็จะประมาณนี้นะครับไปที่แพกันเลยเนาะนะครับ ลืมตีไฟเลี้ยวขวานะครับ ไปมาถึงพอดีนะครับ ใส่เกียร์ก่อนนะครับดึงเบรกมือล็อกรถนะครับ ถึงแพแล้วนะครับไปด้วยกันเลยเนาะ ฝนมันปล่อยๆนะครับที่บ้านผมนี่นะครับ น่าจะกำลังคัดพอดีครับ ดูดิว่า คัดเยอะยัง หมดยัง
จะหมดแล้วครับ
ไหนยกขึ้นดิ โอเคนะ โอเค มาถึงแพพอดีนะครับประมาณนี้ครับ
FC ลุงครับผม
<laughs> ก็มาดู
ยิ้มสวยๆหน่อยย้อยยิ้มสวยๆหน่อย
อ่ะ ถ่ายรูปคนที่สวยหน่อย
เฮียเขาไลฟ์สดยิ้มสวยๆเลย
ก็แก่สวัสดีครับสวัสดีครับ กำลังคัดอยู่นะครับ เขาคัดไปแล้วนะครับอันนี้กุ้งคัดไปแล้วนะครับ
ถ่ายไปก่อนว่าร้านเขาจะมากินข้าวสามารถ มันจะเพียนนะ
นี่กำลังคัดอยู่เนาะ พอดีเลยนะครับ นี่ที่แพนะครับ3 กอนี่คือคัดไปแล้วเนาะ กำลังคัดอยู่เรื่อยๆนะครับใกล้จะหมดแล้วนะครับน้อยแล้วนะครับ
ยิ้มสวยๆอย่างนี้ยากเลยจะได้ลง
คนนี้นะครับคนนี้เขาไปสุ่ม
น่าจะมาเองมาสายเนี่ย3 โมงมาเองแน่
น้ำแข็งที่แพนะครับ แพก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรครับแพเล็กๆครับแต่ว่าเขาซื้อกุ้งค่อนข้างดีนะครับ
พี่นั่งไว้ก่อนเดี๋ยวพี่คนนั่ง
นี่บรรยากาศ ที่แพนะครับ
เขียนชื่อก่อน
ใหญ่
เดี๋ยวใช้เอาเมจิก สแกนให้บาง
คนงานก็จะ ออกเอาไว้อย่างนี้นะครับไว้รอลูกค้านะครับ ลูกค้ามาซื้อนะครับออกไปต่างจังหวัดนะครับ
ได้ค่ะ
จะออกไว้แบบนี้นะครับ
เร็วจำไม่ได้นะเอากระดาษไปแปะมา
<laughs>
เมื่อกี้ลืมเก็บให้พี่ก๊อฟโอ้โหเขามาพอดีตักให้กล้องตักเอง
ตัวใหญ่เขาคัดไว้ต่างหากนะครับ
มาเก็บของให้2:20ใช่ไหมหนู เร็วเมีย2:20ไปน้องก๊อฟ เดี๋ยวตักตัวผู้ให้เขา แป๊บนึง
ดูนี่บรรยากาศที่แพนะครับ
เร็วอย่าเพิ่งช่างอารมณ์
จะหมดแล้วนะครับจะหมดแล้ว อุ๊ย ทิศไปไกลไหมทิศเอากุ้งไปส่งไกลไหม พัทยานะครับนะครับคือพัทยาระยองนะครับ นะมีพ่อค้ามาซื้อนี่ไปที่พัทยาระยองคือรถคันนี้ มาซื้อที่แพเนาะนะครับ เสร็จแล้วนะครับกำลังจะชั่งนะครับ กำลังจะชั่ง เนี่ยนะครับมาจากที่บ่อผมเนาะเนี่ยคันนี้เสร็จแล้วนะครับ กำลังจะชั่งรวมกุ้งแล้วก็จะชั่งนะครับ รวมก็ไปชั่งตรงนี้นะครับ
จะหมดอะไรอ่ะ ได้แล้วกันดีๆนี่อะไรเมียสองเหรอ ไปช่างไปเลยแล้วโยนให้พี่ก๊อฟไปค่อยเพิ่ม
ปู35 โล ก๊อฟ
ให้พี่ก๊อฟเลยอ่ะพี่ก๊อฟเลยจ้าพี่ก๊อฟเลย ไปเลย เนี่ย
ชั่งอยู่นะครับ
หนึ่ง อ๋อ เต็มโลเร็ว นะ อยากไม่หมด
เกียร์หนึ่ง23 โล
ไปหลอดไหนบอก
ไปไหนวะ หลอดกลางแม่
ไหนช่วยยกมาดิ
ไม่น่ามีหัวได้ ร้อย
บรรยากาศที่แพนะครับ รอบๆ อันนี้ออกไปรอลูกค้านะครับ ออกไปรอลูกค้านะครับ
เอาเต็มโลก็ได้20 โลได้ครับ เอาเบลขอ20 โลพี่ก๊อฟ
เมียสอง20 โล ก๊อฟ เมียสอง8 โล 8
เมียสาม
ตอบบอก
ไม่ไอ้20ใส่
บอลเมียสองอยู่ไหนรวมกันได้ไหมน่ะหรือย้ายไหม
เนี่ยลงเลย
ทั้งหมดเลยนั่นน่ะ
เยี่ยนะสีเหลือง
หลอดนี้หลอดนี้
สีเหลืองให้น้องก๊อฟหน่อย
5 โล 8
เมียสามให้บอลไปเอาโผป้ายไป ไม่ออกเลยโผให้ก๊อฟไปเลย แล้วใส่แต่ป้ายหาเอาไปรวม
โอ้5 โล
ก๊อฟก๊อฟ เยี่ยมน้องก๊อฟ
หาง
20
3
เหลือแต่กุ้งสามค่ะถึง5 โลหมด
เอาจากกุ้งสาม5 โลให้หนู เดียวสวมเขียนดิ
คู่นี้20 โล
มาสวมมา ที่หางอ่ะ
20 โล เมียนิ่ม16 โล 8
หมดนะครับ เรียบร้อยเอาขึ้นรถนะครับ คันนี้ไปพัทยานะครับ ลูกค้าซื้อไปพัทยานะครับ
ขาว1 โล
นี่เนาะนะครับ ไปโอเคเรียบร้อย นี่เสมียน
ผู้ชาย ไม่เดี๋ยวไม่น้องผู้ชายของยาย
โอเคเรียบร้อยนะครับ ผมก็อยู่ที่แพอยู่นะครับนี่บริเวณแพเนาะนะครับ กลับกับผมเลยนะครับก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ คนรถเขาก็จะไปเอากุ้งต่อไปเอากุ้งที่ไหนต่อ อ๋อครับผมเขาไปเอาที่บางหักนะครับ ก็จะ เก็บ ครบกลับขึ้นรถ